อ่าสวัสดีครับพบผม HEADHOT เหมือนเดิมวันนี้จะมาทำคะแนนในด่านใน COOKIERUN ด่านเดิมเหมือนเดิม วันนี้จะมาใช้สมบัติที่ได้มาใหม่เมื่อกี้เลยครับ นั่นก็คืออานม้าของเรานั่นเองอานม้าติดวิง อาสองอานม้าแล้วก็หนึ่งกิฟนะครับอ่าโดยคะแนนที่ได้นี่ก็จะเพิ่มมาเยอะมากเลย จากอานม้าที่แสนติดวิงของเรานั่นเองแล้วก็ได้พลังงานลดช้ามาอีกสิบเปอร์เซ็นต์ จากเออเอ้ยเออเราไม่ ใครทับเฟซมาว่า โอเคก็วิ่งไปเรื่อยๆครับที่ใส่สองอันมาก็คือว่า ผม ไม่มั่นใจว่าผัดสองผมจะอยู่ได้รอดหรือเปล่า หรือจะตกเหวมาตายก่อน แต่ดูจากท่าน่าจะผัดสองน่าจะตาย อ่ะ ทำไมรู้สึกมันหน่วงๆเว้ย นี่ครับยิงพร้อมกันนี่แหละคะแนนสูงมาก ที่ไม่ใช้กวนอูเพราะว่า กวนอูมันต้องใช้สมบัติของมันด้วยก็คือไอ้พุทธาอะไรของมันนั่นนะ ซึ่งหายากมาก สมบัติที่เราไม่เจอเลย โอเคไว้ที่หลังด้วยกัน เดี๋ยวก็มีคุกกี้รสนาจงนาจามาใหม่แล้ว ก็เออ นาจาสงสัยต้องใช้ครัวซอง ใช่ไหมครัวซอง น่าจะประมาณน่าจะเป็นครัวซองมากกว่า ก็ครัวซองผมก็มีแล้วเหลือแค่ตีวิ่งอันเดียวจะใช้เป็นสอง กระป๋องกาแฟ กับหนึ่งขวดซองติดวิงก็เดี๋ยวจะเป็นโปรเจกต์หน้า น่าจะได้สักเดือนหน้านี่แหละเก็บเพชรไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ครบเอง นี่ก็พยายามเล่นเก็บเวลเลยเนี่ย หาเวลมาตีสมบัติเนี่ย แล้วก็กุญแจกีวีก็ยังไม่ได้ทำเลยกุญแจกีวีของเราเอง คะแนนก็พอดูดีขึ้นมานิดนึง จังหวะก็ขี่พอได้อยู่ นู่นเราต้องมาดูผัดสองนู่นผัดสองนี่ผมว่าระยำมากๆเลย เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะผัดสอง เจ้าป่ามันต้องมานั่งหลบหงหลบหอก น่าจะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับกลับมาต่อเลย เมื่อกี้ ไม่รู้เป็นอะไรมันแจ้งเตือนอะไรขึ้นมาก็เลยออกก่อน การเล่นตัวนี้ก็คือ พยายามหลีกเลี่ยง bonus time ยกเว้น bonus time ที่มันเป็นแบบมันบังคับมาให้เลย แบบพวกลูกแก้ว bonus time อะไรประมาณนี้ก็เก็บๆไปเถอะ โอ้ขี่ไม่ค่อยตรงจังหวะกันเท่าไหร่เลย โอเค เดี๋ยวจะมีวิ่งความเร็วแสงอยู่นี่ อ่า นั่นแหละ ฟินเลยครับ คะแนนเพิ่มรัวๆ โอเค วิ่งไปเรื่อยๆ ของจริงอยู่ข้างหลัง ด้านหลังหลัง ว่าจะชนสักกี่รอบวันนี้ โอ้ย เร็วๆ ขี่ เออ นั่นแหละ คะแนนก็ดีขึ้นมากว่าเดิมมากเลย คะแนนไวกว่าเดิม เพราะเรามีสองอานม้า ตอนนี้ก็สิ้นสุดแล้วสำหรับเซตสายอานม้าผมก็มีเท่านี้แหละ สมบัติมันก็เริ่มลอยๆไปหน่อย เออ นี่แหละ คีย์สัตว์ตรงนี้แหละ เราจะได้ไอเทม ป๊าบ วิ่งด้วยความเร็วแสง โอ้ย ขึ้นบนหน้าต่างพอดี เออ ดีแล้วลงมาจะได้ความเร็วแสงอีกรอบหนึ่ง เอ้ย ฟ้าบ เฮ้ย เก็บไปทัน สวยแล้ว อึ๊บ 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 อ่า กดต่อครับ อีกนิดนึง ร้อยล้าน คะแนนมันเท่าเดิมหรือเยอะกว่าเดิมวะเนี่ย ขี่อีกรอบครับ เยี่ยม ตรงจังหวะกันพอดีเลย เออ ขึ้นบนทางตรงเมื่อกี้รู้สึกจังหวะมันตรงขึ้นนะเนี่ย โอเคก็พอได้เลย โอ้ เก็บไอเทมตัวหมียักษ์ไม่ทัน เป้าหมายกี่ล้านดีอะ สี่ร้อยล้าน เออ สี่ร้อยล้านอันแรกยังไม่เคยถึงเลย เออเนี่ยแหละเออพอมันขี่มันเริ่มตรงขึ้นแล้ว อ่ะเดี๋ยวต้องรีบขึ้นมอเตอร์ไทม์ตรงนี้กันเออจังหวะมันจะไม่ตรงตรงขึ้นมอเตอร์ไทม์ตรงนี้นี่แหละ I M E มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนี้ไง E จะหลบโดดหลบก็คงไม่น่ารอดเดี๋ยวจะชนเอาซะเปล่าๆขึ้นมอเตอร์ไทม์สองรอบเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้แหลกแหลก ดูดีนะอยู่บนมอเตอร์ไทม์ถ้าทักมาตอนอื่นเนี่ยชนแน่ๆ เอ้าเก็บไม่ทันขาดตัวเดียวเนี่ย โอ้ยเสียวชน เมื่อกี้ถ้าไม่อยู่บนมอเตอร์ไทม์มาชนแน่ๆแหละ ใจหายใจคว่ำทักมาตอนนี้ เริ่มไม่ตรงแล้วขาดไปสามวิแต่คะแนนก็หายไปเยอะแล้วเนี่ยสามวิ นี่ไง เซ็งเบยคะแนนหายเยอะเบย จุดนี้ครับใครทักเฟซมากูจะเกลียดมาตลอดชีวิต ขาดตัว B ตัวเดียว ตรงนี้ด้วยใครทักมากูจะเกลียดแม่ง โอ้ยยะ เสียวกระตุก ตกไปช่วงๆเลย เน็ตเน็ตเริ่มไปแล้ว ตรงนี้ด้วยใครทักเฟซมา จะขอสาปแช่งให้มันไม่มีแฟน เอ้ยตรงนี้รอดเว้ย ไม่น่าจะได้ชนแล้วมั้งวันนี้ ยกเว้นผัดสองไม่ชนก็หิว อูจังหวะเริ่มไม่ตรงกันแล้ว โอ้ยเมื่อย จะจบแล้วครับ เฮ้ย เอา เออ นั่นแหละ เร็วๆ ผัดแรกสักสอง สองร้อยสามสิบล้านถึงไหมเนี่ย จะชนนะจ๊ะ อุ้ย มันแหลกๆอะ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร เน็ตมันกระตุกมากเลย เฮ้ย อันนี้ผิดเอง โอ้ ปกติตรงนี้ไม่ชน ชนได้ไงวะ โอ้โห จบเลยครับ ท่าดีทีเร็วของแท้เลย ปกติชนนะตรงเมื่อกี้ สองร้อยมาแล้วครับ ที่เมื่อไหร่จะมาเนี่ย โอเค สองร้อยแล้ว ต้องสองร้อยห้าสิบ จะได้สามร้อยเจ็ดสิบห้า ต้องประมาณสองร้อยหกสิบ สอง สามหกห้าล้าน ถ้าผัดแรกถึงสองร้อยสามสิบ ผัดสองก็พอน่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย โอ้ คือเมื่อถามไม่ดีเลย สองร้อยยี่สิบล้านน่าจะถึงอยู่ โอ้ มึงยิงกันซะอย่างนี้เลย โอ้ยยิงกันตรงนี้ Station Force โอ้จบเลยครับ เอ้ย ยิงสิ เออ เออ สองร้อยสามสิบล้านถึงอยู่ คะแนนถือว่าดีขึ้นครับ ถ้าไม่ชนอาจจะดีมากเลย เออ แฟรี่มาช่วย นิดนึงละ สี่สิบน่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย มีแฟรี่อย่างน้อยก็การชนได้รอบหนึ่ง นั่นไง อุ้ย ยังไม่ชน สี่สิบล้านครับ อย่างที่คิดไว้ สองร้อยสี่สิบ ชนรอบเดียวครับ แต่ผัดสองเนี่ยแหละครับ อุ้ย ไม่น่าชนเลยว่ะ อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ได้อีกรอบนึง โอ้ต้องค่ะต้องขอบคุณเพจมินิแจ็คสันเลยเนี่ย ไม่งั้นไม่น่ารอด เฮ้ย ถึงแน่ๆเลยว่ะวันนี้สี่ร้อยล้าน อ้าว บาเรียแหกเฉยเลย ลงมารอบแรก ไม่ต้องตบสักหอกใช่ไหมวะ โอ้มันเล่นยากครับ หอกบางทีไปอยู่กลางเหวเนี่ย จะไปเจอได้ยังไง อันนี้ต้องหลบสองหอกปะวะ อุ้ย ไม่ทันนี่ว่ะ จะขี่แล้ว ไม่ทันแล้ว โหเล่นยากอะ มันต้องหลบหงหลบหอกเนี่ย โอ้ย สาม อุ้ยเนี่ย สามร้อยเก้าสิบ น่าจะถึงอยู่ เฮ้ย ด่านแรกก็สี่ร้อยสิบสองล้านไม่ใช่เหรอ ใช่ปะวะ ลืมแล้ว โอ้ นิดเดียวเอง ต้องประมาณ ใจจริงอยากให้ถึงสี่ร้อยเลยเนี่ย แต่แม่งยาก เออเนี่ยแหละ ตรงแล้ว ตรงจังหวะแล้ว ถ้าตรงจังหวะเนี่ยคะแนนพุ่งรัวๆเลยครับ ถ้าไม่ตรงก็ตามสภาพอะ แปดสิบล้าน ถ้าถึงแปดสิบล้านก็จะได้ประมาณ ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบล้าน ว่ะชน อุ้ย โอ้โห Special Force มา ยิงทันไหม Special Force จุยสักนิดนึง เออ เออ นี่แหละ โอ้ ฟิน ขายแค่สิบสี่ล้าน ห้าล้าน เอะ เอาไง ไม่ใช่ปล่อยเถอะ พอได้อยู่ครับ ไม่ถือว่าแย่มาก โอ้ สี่ร้อยสามสิบสามล้านครับ พอได้อยู่เกือบ perfect อะ แต่ผัดสองมันหลอนแดกไปหน่อย คะแนนที่ได้ก็ถือว่าใช้ย่อย ก็คุ้มอยู่อะ เก้าสิบเก้า เม็ด ได้คะแนนเพิ่มไป สี่ร้อยสามสิบสาม ล้าน แม่งปวดมือเลย ที่อะไรวะ กูยังโล่ห้าดาวอยู่เลยเนี่ย โอ้ยแม่งโคตรเจ็บ อยู่ที่อันดับไหนในในกลุ่มเพื่อนแล้วเนี่ย สิบสี่ โอ้สุดยอดครับ ได้อามาติดวิ่งมาอันหนึ่งโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพูดฟังฟังเพลงสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์ Subscribe แชร์ ขอบคุณครับ